สวัสดีค่ะ สวัสดีร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโลค่ะทุกคนมาทักทายทุกคนด้วยผ้าไหมอิตาลีลายดอกสวยๆกันนะคะ อันนี้ลายมาใหม่นะคะ ลายมาใหม่ ลายเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไหมคะจะลงลายทุกวันอยู่แล้วค่ะนี่ค่ะ ลายเมื่อวานก็เกือบหมดแล้ววันนี้ก็เอามาเพิ่มนะคะนี่ค่ะ ลายแบบนี้นะคะ เป็นไหมอิตาลีลายกลางๆนะคะ ทุกคน จะมาพับให้ดูสีดูลายนะ ชิ้นขนาด3หลาหน้าผ้าเขาจะอยู่ที่60นิ้วนะคะ อันนี้สีเหลืองเห็นลูกค้าถามมาเยอะก็เลยมาลงมาอีกนะคะ ลงเพิ่มอีกนี่ ลงเพิ่มอีกเป็นสีเหลือง ลงสีเหลือง สีเหลืองนี่สวยนะคะ สีเหลืองมัสตาร์ดสีเหลืองนวลๆเอาไปทำเสื้อทำชุดได้นะคะ ผ้าเขาจะมีความนิ่มทิ้งตัวไม่หนาไม่ร้อนจนเกินไปเนาะ ไปทำเป็นชุดนอนก็ได้นะคะ ทุกคนนี่สวย จะพับให้ดูสีดูลาย ผ้าเยอะค่ะ ลงลายใหม่ให้ลูกค้าดูลายเลือกเพิ่ม ชิ้นละ3หลานะคะ ทุกคน แล้วก็ลายเขียว สีนี่มี2สีนะ ลายนี่มี2สี มีสีเขียว แล้วก็สีเหลืองนวลๆนี่ค่ะ มีสีเหลืองนวลๆแล้วก็เขียวนวลๆแล้วก็ดอกเล็ก ประมาณนี้ ให้ดูสีเขา สีเขาสวยค่ะ สวยมาก แล้วก็ดูสี แล้วก็เป็นสีนี้ แล้วก็สีฟ้าตัวนี้นะคะ ลายดอกเล็กชิ้น3หลาเหมือนกัน แล้วก็ฟ้านี้อันนี้สวย อันนี้ก็สวย แล้วก็ดอกใหญ่ ดอกใหญ่นะคะ ชิ้นละ3หลาเหมือนกันนะคะ หน้าผ้าเขาจะอยู่ที่60จะเป็นดอกใหญ่สำหรับใครชอบแบบชอบเล็กชอบใหญ่ไม่ชอบใหญ่ชอบเล็กก็ทักมาได้นะคะ ถ้าเรามีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกอยู่แล้ว มานี่อ่ะ แล้วก็ดอกนี้มาใหม่ ชมพู ชมพูมาใหม่ มันออกสีชมพูโอรส สีโอรสหรือเปล่า ชมพูเออ นั่นแหละ โอรสชมพู อันนี้ดอกไม้เล็กนะคะ น่ารักมาก ชิ้นใหญ่เหมือนกัน ชิ้นใหญ่เหมือนกัน เนี่ย เราจะแบ่งอยู่ที่3หลาให้ลูกค้าเลือก แล้วก็มีสีฟ้านะคะ นี่ สีฟ้าก็สวย สีฟ้าดอกขาว ลายมันอยู่ไหน สีฟ้าดอกขาวชั่งกิโลเหมือนกันค่ะ 170นะ หรือท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาที่ 0860745565 ได้นะคะ เรามีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะ นี่ลายประมาณนี้ ลายช้างก็มาเป็นช่วงๆนะคะ ลายช้างไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าโรงงานเขาจะเดือนหนึ่งเขาจะปล่อยออกทีนึง ลูกค้าเห็นลูกค้ารีบทักเข้ามาเลยนะคะ ลายช้างของมันจะมีไม่เยอะ โรงงานเขาจะปล่อยมาไม่เยอะ ถ้าชั่งกิโลมันจะมีไม่เยอะ อันนี้เราเอาผ้าม้วนมาแบ่งให้ลูกค้า ซอยๆให้ลูกค้าแบบเอาไปทำแบบพอดิบพอดี อันนี้ก็ไหมเหมือนกันดอกประมาณนี้ อันนี้สามหลาเหมือนกันค่ะ สามหลา อุ้ยดอกผ้าเยอะค่ะ อันนี้สีอะไร สีม่วงไปแล้ว มันมีหลายสีแล้วก็สีออก เขียว เขียวเหลือง เขียวเหลืองม่วง เขียวเหลืองม่วง อันนี้โทนเขียว อันเมื่อกี้โทนแดง โทนเขียวโทนแดง ไหมอิตาลีเหมือนกันนะคะ เราจะเอาไปถ่ายรูปให้ลูกค้าดูลาย ดูสีเพิ่มเติม ของมีเยอะค่ะ แล้วก็ฮาวาย ฮาวายก็มีนะ ฮาวายก็ดูสีเพิ่มเติมในห้องแชทได้ เพราะว่าของมันเยอะเราไม่ได้กางออกมาหมด โอเคค่ะ ประมาณนี้ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ